ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
วันนี้ผมต้องแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมชื่อป้อมนะครับเป็นน้องของพี่ปุ้ม
อืม
อ่าแล้วก็อยู่ที่จังหวัดพังงาเราก็ ทำเรื่องการซ่อมบ้านตอนแรกจากการซ่อมบ้านเนี่ยนะครับเป็นสร้างบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเอ๊ะจากการซ่อมบ้าน
มันมาเป็นการ
เบื้องต้นเพื่อซ่อมบ้านเนี่ยกลายมาเป็นสร้างบ้านได้อย่างไรอันนี้ให้พี่ปุ้มเนี่ยเป็นเป็นคนเล่าเลยเรื่องเป็นมาอย่างไงฮะ
สร้างบ้านได้อย่างไร ณตอนนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะเอ่อเรื่องบ้านนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่ที่หลายคนควรจะพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรเพราะว่าอันนี้เป็นบทเรียนที่มหาศาลและยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากนะคะเพราะว่าบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราจะต้อง ให้ให้ดีเทลและใส่ใจมากเพราะเป็นสิ่งที่เราอยู่ไปตลอดชีวิตแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสร้างเพื่ออยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่เรารักแต่ถ้าเกิดว่าเราทำออกมาแล้วมันไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่จากที่รักก็กลายกลายเป็นเกลียดได้อะไรประมาณนี้ คือปัญหาของบ้านเราเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยคือไม่ได้คิดจะสร้างบ้านนะคะบ้านไม่ไม่ได้คิดว่าอยู่ในสมองเลยว่าจะมีบ้านอยู่ แต่บังเอิญว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณแม่เดินไปแล้วก็ในบ้านนะคะแล้วแล้วไม้มันหล่นลงมาก็เงยขึ้นไปดูแล้วปรากฏว่า
อืมอืม อืม
ไม้มันมีปลวก คือบ้านมันเป็นสองหลังติดกันแล้วก็หลังเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ยณตอนนี้คือคุณยายกับคุณน้าเสียแล้วคือแม่จะต้องครอบครองทรัพย์สินทั้งสองบ้านก็ต้องดูแลทั้งสองบ้านด้วยอายุวัยวัยที่แปดสิบแล้วนะคะแล้ววันหนึ่งไม้ตกลงมาเราก็รู้เลยว่าวันนั้นอ่ะ
อืม อ่า อืม ครับ
มันปลวกแน่นอน
อืม
แม่ก็เลยตัดสินใจบอกว่าหาช่างมาแล้วก็เออ มามาดูหลังคาหน่อย
อืม
มอพอเมื่อช่างมาถึงเนี่ย เขาบอกโอ้คุณยายบ้านไปหมดแล้วหลังคามันกินปลวกปลวกมันกินไปหมดแล้วอะไรประมาณแบบนี้เราก็เลยบอกว่าแม่ก็เลยบอกว่าอ้าวทำหลังคาจะเท่าไหร่
อืม อืม อืม
เราตกลงกันที่ราคาที่สามแสนเนาะ
สามแสนคือรื้อทั้งโครงโครงสร้างข้างบนอ่าเฉพาะครับ
หรือเออ หรือหรือโครงสร้างหมดทั้งหมด
โครงสร้างโครงสร้างด้านบนนะอ่าด้านบน
เออหรือทั้งหมดปรากฏว่าพอตรวจไปตรวจมาเสามันก็กินด้วย
มันกินเสาด้วย
มันกินเสาด้วยมันก็กินเสาไปหมดเลยพอเอาเสาออกทีนี้มันก็ต้องเอาผนังออกเพราะว่าบ้านมันก่อแค่ครึ่งบ้านปูนครึ่งบ้านใช่ไหม
โอ้ เรื่องใหญ่ อ่า อ่า อ่าอ่า
ผนังออกเราก็เลยบอกว่า ถ้าทำแล้วไหนๆก็ทำแล้ว ทำไปเลย
อืมอืม
ทุบสองบ้านมามาชนกันให้เป็นบ้านบ้านเดียวกัน
ทุบ ทุบหรือทิ้ง
ทุบรูทเออ
ทุบหรือแล้วก็ทิ้งไปเลย
หรือทิ้งทิ้งไปเลย
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร กว่าละคร
ยิ่งกว่าอีกยิ่งกว่าอีก
น้ำตาไหลพราก
นี่คือเอ่อเลเวลที่สิบเกินถ้าเป็นประหลอดก็ทะลุทะลุไปนู่นแล้วประหลอดแตกไปแล้วคือความเลยเลเวลสิบไปแล้วค่ะความเครียดนะคะแล้วก็ทุบรื้อทิ้งประมาณนี้
<laughs> อืมทุบหรือทิ้งชีวิตยิ่งกว่าละครปุ้มเล่าต่อว่าจากนั้นเป็นยังไง
น้ำตาไอเหงื่อและน้ำตาอยู่ในนี้เลยค่ะน้ำเหงื่อและน้ำตาหลังจากนั้นพอรื้อบ้านเสร็จเขาก็พนักงานเขาก็มาสิบกว่าคนรื้อหลังคาไม่ชั่วกี่วันนะ
อืม วะ
สาม
สองวัน
สองวัน
เรียบเป็นหน้ากอง
หลังคาไปแล้วไม่มีอะไรแล้ว เราเราด้วยที่ว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่มานานนะคะเราก็อยู่ที่อังกฤษ เวลามันก็ต่างกันเจ็ดชั่วโมง
อ่า เจ็ดชั่วโมงที่นี่กลางวันที่นู่นกลางคืน
ใช่ ที่นู่นกลางคืนที่นี่เขาทำงานตอนเช้าตอนที่นู่นมันก็ประมาณเช้าที่นู่นแปดโมงเก้าโมงที่นู่นมันก็สามตีสามตีสี่นะประมาณนั้นเราก็
ตีสาม อ่าฮะ
เราก็นอนแล้วก็ช่างก็โทรคุณคณิกาคุณปุ้มคุณปุ้มเอออ่าโอเคแต่
อุ้ยนี่ก็หลับอยู่สลึมสลือ
สลืมสลือ
อ่า
ทุกอย่างก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็คุยกับช่างแล้วมันก็คือว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่
โอเคครับ
disaster เขาเรียกว่าแบบว่าที่แบบไม่ไหวแล้วจนสุดท้ายก็ต้องบินกลับมาแต่ว่าระหว่างนั้น
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณปุ้มไอ้อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าคือคุยกันระหว่างช่างกับพี่ปุ้มที่อยู่อังกฤษช่างอยู่พังงา
ใช่
เอ่อก็ช่วยกันคิดช่วยกันคิดช่วยกันทำเขาเรียกว่าสมรู้ร่วมคิด
ใช่แล้วก็มี สมรู้ร่วมคิดโปรเจกต์ค่ะ
คิดอ่าช่วยกันคิดอ่าโปรเจกต์สมรู้ร่วมคิด
สมรู้ร่วมคิดโปรเจกต์แล้วก็ระหว่างระหว่างช่างกับกับกันนิกานะคะกับปุ้มเนี่ยอยู่ที่อังกฤษเนี่ย
อือฮึ
ก็มีตัวแปรคือพี่ชายกับน้องชายที่วนเวียนกันมาช่วยเหลือดูแลสลับไปสลับมาคนนี้ค่ะแล้วก็สลับไปสลับมาแต่ก็ไม่ได้อยู่ทุกวันเพราะทุกคนก็มีภาระหน้าที่ใช่ไหมคะ
อ่า ผม ผม ครับ
ทีนี้มันก็มีอะไรที่เขาช่างช่างเขาตัดสินใจทำไปเนาะ
อ่าฮะ
ค่อนข้างเยอะเนาะ
อืมแล้วเดี๋ยวขอถามนิดนึงตอนที่สั่งให้ช่างทำเนี่ยสร้างเนี่ยรื้อรื้อออกแล้วตอนนั้นยังไม่มีแปลนนะ
อืม ไม่มีบ้านบ้านไม่มีแปลน
ไม่มีแล้ว พี่ปุ้มก็คิดแปลนตั้งแต่ตอนนั้นเลย
แค่แค่
คืนเดียว
คืนเดียวไม่สี่ชั่วโมง
อ่า
drawing plan เองแล้วก็สี่ชั่วโมงเราก็ส่งไปให้ทางพี่ชายน้องชายบอกว่าเอาให้ช่างดูแล้วก็บ้านก็จะมีแปลนแบบเป็นห้องอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า อือฮึ
สองห้องแล้วก็
อือฮึ
แยกออกไปคือตรงไปสองห้องแต่พอภาพที่ได้มันก็คือจะเป็นภาพที่เป็นห้องอยากไปอยากมาอะไรแบบนี้ซึ่งก็ก็โปรเจกต์สมรู้ร่วมคิดอะนะคะก็ก็ประมาณนั้น
ตอนที่ได้แปลนมาเนี่ยนะครับผมก็ส่งแปลนไปให้ช่างนะแต่ว่าส่งแปลนเนี่ยมันอยู่ในในในไลน์
อืมอยู่ในไลน์
อ่าแล้วก็ไม่ได้เอาออกมาเป็นเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้ปริ้นออกมาเป็นกระดาษไม่ได้ปริ้นออกมาเป็นกระดาษเพราะฉะนั้นเวลาเขาดูดูในแอปเนี่ยเวลาจะดูแต่ละส่วนเนี่ยก็ต้องขยายขยายใช่ไหมฮะท่านผู้ชมพอขยายปุ๊บเนี่ยสมองคนเราเนี่ยมันจำได้ไม่หมด
เป็นแผ่นเออไม่ได้เป็นแผ่นกระดาษ เออ ใช่
แล้วด้วยความที่ว่าผู้รับเหมาไม่เก่งโซเชียลก็ดูดูผ่านผ่านดูครั้งเดียวจบไอเราดูหลายครั้งเรายังงงแล้วก็เกี่ยวกับการสื่อสารที่ใช้โซเชียลในการสื่อสารระหว่างอังกฤษกับนี่นี่ก็เบอร์เบอร์กลางคืนเขาเลยก็เรียกว่าสมรู้ร่วมคิด
เออ ถูกต้อง คือ สมรู้ร่วมคิดคือ
ใช่
ว่าการติดขัดระหว่างการสื่อสาร communication การสื่อสารระหว่างทางนู้นกับทางนี้มันไม่
อืม
work ที่เราทำรายการเราก็ต้องหยุดไปบางบางช่วงเพราะว่าหนึ่งเริ่มที่หลังคาเลยพอหลังคาเนี่ยมันมาถึงเนี่ยพอหลังคามันจะมีเสียงดังมากเพราะว่าเราใช้อะไรนะ
เมทัลชีต
Metal sheet Metal sheet เนี่ยปัญหาของ
เมทัลชีต
Metal sheet เนี่ยคือถ้าบางมันจะมีเสียงดังแล้วก็เวลาร้อนมันจะแตกมันจะดังเหมือนกับอะไรนะเสียงเหมือนข้าวตอก
อ่ามันมันล้าวอ่ะล้าวปัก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 
มันเหมือนกับข้าวตอกนะมันเสียงเหมือนข้าวตอกกันแกะแกะเราก็นึกว่าเอ๊ะใคร
อ่ามันเข้าตอกมันเข้าตอก แต่แรกนึกว่านก
ตอนแรกนึกว่านก
โอ้โหนกมาตีกันบนหลังคาโอ้โห
ใช่ เสร็จแล้วก็
ปรากฏว่าวิ่งไปดู
ไม่ใช่ เราก็ตอนแรกว่านึกว่านึกว่าฝนตกอีกเอ๊ะมองด้านข้างทำไมไม่มีฝนตกเออ
ฟ้าเปี้ยงเลยนะ
เออฟ้าเปรี้ยงเลยเราก็ออกไปดู
แดดจ้าฟ้าเปี้ยงเลยนะแดดพูดเพราะมากเลยแดดจ้า
ออกไปดู แต่จ้า
ฟ้าเปี้ยงแต่มันมีเสียงป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กโอ้
แล้วเราก็ เออมันก็แตกพอเพราะว่ามัน metal sheet เนี่ยมันมันความหนามันแค่จุดสามห้า
สาม จุดสามห้า
แต่ว่าเราได้รับการแนะนำมาว่าถ้าให้ดีให้สามารถเดินข้างบนได้ก็คือ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ
จุด จุด
สี่ห้า
จุดสี่ห้า
ถึงจุดห้าศูนย์
อันนี้ขึ้นขึ้นไปเหยียบข้างบนได้เลย
ขึ้นไปได้เลยเดินได้เลยนี่คือที่ช่างท่านอื่นก็แนะนำคือได้เราก็ได้ศึกษาความรู้นะหลังจากที่เราประสบการณ์ว่าเออมันมีปัญหาจริงๆ
อ่า อืม อ้าวแล้วแล้วตอนนั้นที่เราคุยกันเราบอกว่าต้องเอามาตรฐานของเราคือเท่าไหร่อ่ะ
เราไม่มีมาตรฐานอันนั้นมัน
ไม่มีแปลน
อันอันใช่ถูกต้องอันนี้ disaster ไม่มีแปลน
เอ่อ ไม่มีแปลน
คือเราก็เราก็เชื่อเราก็ไว้ใจช่างเพราะว่าเขามีประสบการณ์ใช่ไหมเขาก็เขาก็รับเหมาเบ็ดเสร็จแล้วเขาก็รับเหมาทั้งหมดเพราะว่าหลังหลังจากที่เราเมื่อกี้เราย้อนกลับไปนะเพราะว่าเราเราจ่ายแค่สามแสนเพราะหลังคาอย่างเดียว
ไว้ใจช่าง ครับ อืม อ่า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  อ่าหลังคาอ่า
หลังคาอย่างเดียว
ตอนแรกคุยกันแค่หลังคาอย่างเดียว
คุยอย่างแค่แค่หลังคาอย่างเดียวพอตอนหลังเนี่ยเราก็มาถึงว่าเขาก็บอกว่า
อืม
เราก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นก็ทุบทำใหม่เลยแล้วเท่าไหร่ช่างก็คำนวณคำนวณแล้วก็บอกแปดแสนห้า
อ่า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  แปดแสนแปดแสนห้าอืม
แปดแสนห้าโอเคเราก็บอกโอเคแปดแสนห้าถ้าทำแล้วก็ขึ้นผนังให้เลยแล้วก็ทุกอย่างมันก็คงจบนะเพราะว่าบ้านมันก็คงไม่มีอะไรมาก
อืม อืมอืม ตอนนั้นขอขอโทษนี่ตอนนั้นแปลนแปลนออกมาแล้วยัง
ยังไม่มีแปลน
ไม่ไม่ เอ
อ๋อออก่มาแล้วเราเขียนให้เขาแล้ว
อ เขียนสเก็ตด้วยมือสเก็ตด้วยมืออ่า
สเก็ตด้วยมือใส่ในแผ่นไอ้อะไรนะ
อ่า
glitter น่ะที่มันเป็น
เอ่อจริงๆแล้วก็มีมาตรฐานนะนะมีสเกลอะไรเนี่ยแต่ว่ามันเป็นแกแบบว่าเราก็ไม่ได้เรียนทางด้านนี้มา
มันไม่มี มันไม่มีความกว้างความยาวเท่าไหร่ห้องเท่าไหร่ขนาดของห้องเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็วาดเป็นรูปมาคือเราก็
อ่าอ่า อ่า ใช่มันไม่มี อ่า
แบบว่านะ
อ่า เดี๋ยวก็เดี๋ยวอ่า
Junior Architect Junior Architect ความที่อยากเป็น Architecture ชอบมากเอออะไรประมาณแบบเนี้ย
ใช่ เออก็ เออเออเออ เออใฝ่ฝันมานานละอ่าว่าวันนี้กูได้แสดงบทบาทของความเป็น
ใช
architect แล้ว
่
ก็ทำไปอ่า
บ้านของครูเอง
อ่าแล้วทีนี้ยังไงต่อ
เสร็จแล้วก็ส่งมาให้เขาเขาก็เขาก็ดูแวบเดียวนะ
แว็บเดียว
แวบเดียวแล้วเขาก็เออโอเคปรากฏว่าทำไป
ทำไป อ่า
แปดแสนห้า
แปดแสนห้าตอนตอนนั้นกลับมานี่ด้วยเหตุผลอะไรที่กลับมา
คือมันไม่ไหว
เอาไม่อยู่แล้ว
มันไม่ไหวแล้วเพราะว่าน้องก็ไม่ไหวแล้วเขาก็ต้องไปไปมามาไปไปมามาใช่ไหม
ผมไม่ไม่ไม่อย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังว่าที่ไม่ไหวแล้วเนี่ยคือเวลาคุยกันเนี่ยมันคุยกันสื่อสารคนละเวลาผมกลับมาที่นี่มาหน้างานผมถามเอ้ยนี่มันตอนแรกมันไม่ได้ตกลงอย่างนี้นี่เขาบอกช่างบอกว่าคุยกันแล้วคุยกับพี่สาวแล้วจบแล้วก็บอกเอางั้นเหรออ้าวโอเคผมก็กลับพอกลับปุ๊บ
ใช่
พี่สาวมาบอกเอ้ยไม่ได้คุยอย่างนั้นอ้าวจะตกลงอะไรกันแน่
เออ
มันก็เลยมันก็เลยเริ่มเละแล้วเริ่ม
เริ่มเริ่มไม่ไหวแล้ว
เริ่มเละละเริ่มเละละ
เริ่มไม่ไหวแล้วปรากฏว่าบ้านเนี่ยมันใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วด้วย
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนอะไรตังหงิดตังหงิดว่ามัน
มันต้องมาแล้วล่ะ
มันต้องมาแล้วล่ะเพราะว่ามันรู้สึกว่าคุยหลายเรื่องแล้วมันไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่อะไรประมาณแบบเนี้ย
มาแล้วล่ะ อ่าฮะอ่า
แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ารู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ากังวลนะกังวลมากเลย ก็เลย โควิดก็โควิด
ก็ ก็
ตีเครื่องมาเลยค่ะ
อ่าพอกลับมาถึงเห็นบ้านเป็นยังไง ออกอีเป็นแตกสลบเหมือกไปสามวัน
แบบว่าคือว่าคือสิ่งแรกเลยคือแบบแบบที่เราเขียนไว้มันไม่ตรงคือเราเราทำแบบว่าให้ห้องสองฝั่งเนี่ยมันตรงเป็นแนวเดียวกันพอสองฝั่งเนี่ยมาถึงเนี่ยห้องเป็นห้องตรงแต่ก็ยักหนึ่งหยักแล้วก็ข้างนี้ก็หยักอีกหนึ่งหยักแล้วก็ไป
ไม่ตรง อืมอืม
ห้องน้ำก็นิดนึงเราก็แบบว่าเราก็เน้นบอกว่าเอาห้องน้ำใหญ่ๆเพราะเราเป็นคนชอบห้องน้ำใหญ่ๆแล้วก็ชอบนอนในห้องน้ำมาก
อืมอืม อืม
ชอบมากๆเออ
<laughs> แล้วเป็นไงห้องน้ำ
ห้องน้ำนอนไม่ได้ค่ะนอนไม่ได้เอา
<laughs> ห้อง ห้องน้ำนี่ผมบอกได้ตรงๆเลยนะ ประมาณว่าห้องน้ำห้องเช่าอ่ะบ้านห้องเช่าอ่ะ
เออประมาณนั้น
สองเมตรคูณสองเมตรอ่ะอ่าซึ่งมันผิดคอนเซปต์แน่อย่างแน่นอนใช่ไหมอ่า
เออ ใช่ใช่เพราะเราเนี่ยเราต้องการเอ่อต้องการห้องน้ำใหญ่ๆเพราะเป็นคนชอบทำดีท็อกในห้องน้ำแล้วก็เราชอบนั่งดูแลอยู่คือ
อ่า อ่า เนี่ยชอบกินข้าวในห้องน้ำแหละอ่ะ
แต่งหน้าทำสวยทำมาร์คทำนู่นทำนี่จะใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำในบ้านนี่นะ
<laughs>
ห้องรับแขกแทบจะไม่ใช้เลย
เออ
ห้องครัวห้องน้ำและห้องนอนแค่นั้นเอง
อ่าอยู่ในนั้นหมด
อยู่ในนั้นหมดเพราะว่าเวลาที่เราจะรีแลกซ์ที่สุดก็คือห้องน้ำกลับจากกลับจากที่ทำงานเราจะนอนเล่นในห้องน้ำอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้
ทุก <laughs> อย่างเบ็ดเสร็จ น้ำอืมอืม ห้องน้ำ อ่าอ่า ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินข้าวในห้องน้ำนะ
คาดหวัง บางทีก็มีนะ <laughs> เราก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าเออ ห้องน้ำเนี่ยจะต้องเอ่อเป็นทุกอย่างแต่ว่าเราก็คาดเวลาเราไปในห้องน้ำเนี่ยเราก็จะนอนอาบน้ำที่เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีอ่างที่นี่เพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่เหมาะสำหรับบ้านเราอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าถ้าอยู่เมืองนอกเราก็คาดหวังว่าห้องน้ำจะมีห้องน้ำมีแชมเปญ
อ่ะสรุปว่าสรุปว่าห้องน้ำผิดหวังอกหักแก่ห้องน้ำมาทีแล้วปรากฏว่ามาผิดเป็นยังไงห้องนอน
ห้องนอน ห้องนอน
<laughs> แม่เจ้า
แม่เจ้าแม่เจ้าโอ้แม่เจ้าห้องนอนห้องนอนสมัยใหม่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าห้องนอนสมัยใหม่เนี่ยเขาจะต้องมี
<laughs> โอ้โห เตียง
ตู้ตู้เสื้อผ้าอยู่ในห้องนอนถูกไหม
มีเตียงมีตู้เสื้อผ้ามีนู่นนี่นั่น
โต๊ะนั่นนี่นั่นโออะไร
เนี่ยมีหมดแต่ปรากฏว่าห้องนอนของเรามี
อุปกรณ์ มีแต่เตียง
เพราะว่ามัน
ที่ลงได้แทบจะลงไม่ได้เลย
มันมันแค่เท่าไหร่นะสอง
สองคูณสามคูณ
สามเมตรสามเมตรกว่า
สามเมตรเออสามเมตร
อ่า
เล็กมากแล้วก็ลงเตียงก็ได้แค่สามฟุตมั้งนะ
อืมจบจบจบอย่างนี้จบ
เตียงเตียงใหญ่ไม่ได้ไง
จบจบการถึงเกียรติการนี้การสั่ง
ทุบ
ทุบทุบเลยทุบเลยทุบขยายออกมาทุบพอเริ่มทุบงานเริ่มงอก
งานงอกค่ะทีเนี้ยตอนแรก
ถามก่อนทุบเนี่ยเดี๋ยวถามก่อนทุบเนี่ยจ่ายตังค์ไหม
จ่ายสิหกหมื่น
อ้าวเพียงมันเป็นอยู่ที่ใคร ความผิดตกลงอยู่ที่ใคร
อ่า ก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จับมือใครดมไม่ได้เพราะว่าสมรู้ร่วมคิด
รวมคิดถูกต้อง
สม อ่ะว่าต่อไป
โปรเจกต์สมรู้ร่วมคิด ทีนี้ทุบทีนี้ก็บ้านมันอ่ะมันมาคือเขารู้ว่าเราจะมาเขาก็พยายามนะความที่เขาอยากจะให้งานเรางานเขาออกมาแล้วต้องการโชว์เราว่าเขาทำเต็มที่เราก็เข้าใจเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้ไงพอถึงพอเรามาถึงปุ๊บเราก็หมายหมายถึงว่าเออเราก็เอ
<laughs> อืม อืม
มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้คือเหมือนอย่างที่กล่าวแต่ต้นแล้วว่าบ้านมันต้องอยู่ที่คนคนอยู่
อืม คนอยู่
คนอยู่จะต้องมีความสุขถ้าเราสร้างบ้านแล้วบ้านมันไม่มีความสุขเราไม่มีความสุขกับบ้านเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบแล้วเราจะเกลียดไปเลย
อ่า
ฉะนั้นทุก detail ทุกอย่างที่ detail ที่คุณจะต้องทำเนี่ยคุณจะต้องให้ detail แล้วก็คุณต้องบอก architect หรือคนเขียนแปลนเลยว่าคุณต้องการอะไรบ้าง แล้วก็ คุณคุณ มี vision ยังไงเกี่ยวกับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงๆจริงๆแนวคิดตรงนี้มันต้องคิดขึ้นมาก่อนว่าเราต้องการอะไรแล้วไปคุย่กับสถาปนิก
ใช ถูกต้อง
เพื่อให้เขาออกแบบมาแล้วก็มาคุยกันอีกทีซึ่งไอ้นั่นเราลัดขั้นตอนตรงนั้นไปนี่คือประสบการณ์ประสบการณ์ที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้จากเรานะ
ถูกต้อง ถูกต้อง คือที่เราเขียนมาเนี่ยแบบที่เราเขียนมานี่เราเขียนว่าโอเคห้องสองห้องมีห้องน้ำห้องใหญ่แล้วก็ห้องห้องเก็บของห้องครัวคือมัน
อืม อืมฮึ
simple มากแล้วก็เดินท่อแล้วก็บอกว่าเราก็เขียนระบบระบบท่อเดินให้เรียบร้อยเดินไฟเราก็เขียนระบบไฟให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าคือด้วยความที่เขาไม่ไม่ไม่ถนัดน่ะแล้วก็มันไม่มี
อืมฮึ
green print หรืออะไรประมาณแบบนี้มันก็เลยออกมาไม่ดีพอมาถึงห้องนอนปุ๊บห้องนอนมันแคบเตียงเตียงเข้าได้นิดได้แต่เตียงหัวเตียงได้
ใช่ เอาดีไซเนอร์
ดีไซเนอร์ไอไอ
อ่าอาชีอ่ามามาดู
architecture มาดู
ปรากฏว่าลงไม่ได้
ประตูปรากฏว่าห้องนอนเนี่ยลงไม่ได้เพราะว่าไอ้ตู้ลงเข้าไม่ได้
ตู้ ตู้ไม่ได้เตียงได้นะเตียง
เอ่อช่างช่างช่างสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะคิดว่าเออบ้านน่ะบ้านสมัยก่อนมันห้องนอนมันต้องอยู่ที่
ได้แต่เตียง
อยู่ในห้องเออที่นอนอยู่ในห้องแต่ตู้เสื้อผ้ามันต้องออกมาอยู่ข้างนอก
อืม
ซึ่งสมัยนี้มันไม่มีแล้วคุณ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 
<laughs> ถามว่าเขาผิดไหม
สมัยเนี้ย ไม่ผิด
ไม่ผิดแล้วใครผิด
ฉันไม่มีใครผิด
<laughs> ไม่มีใครผิดเพราะสมรู้ร่วมคิดอ่า
ร่วมคิด โปรเจกต์สมรู้ร่วมคิดนะจ๊ะ
ร่วมคิดปกติสมเพราะว่า
ตอนนี้ก็
เพราะตอนนั้นเนี่ยเอานี้ผู้ชมนะผมผมเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็บอกแล้วนะผมก็โทรไปบอกพี่สาวเนี่ยโทรไลน์กันบอกว่าเฮ้ยห้องมันเล็กมากเลยนะแต่การถ่ายวิดีโอ real time ผ่านไลน์ให้ดูตอนนั้นนะมองไม่ออกมองไม่ออก
ใช่มันไม่เห็น มันวัดไซส์ไม่ได้มันก็ดูใหญ่นะ
ดูใหญ่นะ
ดูใหญ่บอกโหใหญ่จังเลยอะไรดีดีใจมากเลยห้องใหญ่อุ้ยชอบกลับมาถึงติ้ง
<laughs> ติด
ติ้ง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 ตายแล้วทำไงกันนิกา
สวยแล้วสวยแล้วงานนี้กันนิกาสวยแล้ว
ตัดสินใจอยู่หลายวันสองวันได้รู้สึกว่าสองวันเอาไงวะทุบไม่ทุบทุบไม่ทุบทุบไม่ทุบ
ทุบทุบไม่ทุบ ตอนนั้นก็เอาดอกกุหลาบมาทุบไม่ทุบทุบดึงกลีบดอกกุหลาบไปทุบไม่ทุบทุบไม่ทุบกลีบสุดท้ายก็ทุบก็เลยสั่งทุบ
ทุบไม่ทุบทุบไม่ทุบ ทุบ ทุบเปลี่ยนแปลนให้ทำเหมือนกับที่เราเขียนให้เขา
อืม ครั้งแรก
ครั้งแรกแล้วก็ต้องรื้อฝ้า
เสียเงินไปเท่าไหร่
อีกหกหมื่นนะคะ
หกหมื่น
จากจากสามแสนเท่าไหร่นะสามแสนห้า
อ่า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 
ตอนแรกใช่ไหม สามแสนห้าแค่หลังคาอย่างเดียวเป็นแปดแสนห้าแล้วก็มาอีกหกหมื่น
ทุบ หกหมื่นทุบหกหมื่นค่าทุบอ่า
อ่า นะคะมันก็ยาวยาวใหญ่ไปเลยนะคะยาวใหญ่ค่ะทีนี้พอทุบผนังตรงนี้ออกมันขยายออกไป กระเบื้องฝ้าไฟมาหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
ไฟ อ่า
มันมาเป็นแพ็กเกจนะคะ
<laughs> เป็นแพ็กเกจ
นั่นน่ะถึงบอกว่าอย่าริทำบ้านที่ไม่มีแพลน
<laughs> โดยมีแปลน ไม่ได้เลยนะครับผู้ชมครับผมต้องขออนุญาตฝากด้วยเป็นอุทาหรณ์เลยนะณตอนนี้
ไม่ได้เลยค่ะ เราเจอเพื่อนบังเอิญว่ากลับมาเจอเพื่อนเจอช่างของเพื่อนเพื่อนแนะนำก็คือเพื่อนๆก็สนับสนุนช่วยเหลือกันเต็มที่เพราะว่าเราก็ทุกข์กันนะเขาเขาก็เห็นว่าเราไปอยู่นานแล้วเราก็ลงทุนบ้านเยอะแล้วเขาก็เห็นใจเราอะไรนะฮะเราก็เออเพื่อนๆทั้งนั้นเลยสามีเพื่อนเพื่อนของเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะอะไรมาประมาณนี้เลย
อ๋อเพื่อน เพื่อนบอกว่าโอ้โหมานอนโรงแรมเป็นเดือนอะ
สองเดือนค่ะสองเดือน
นอนโรงแรมสองเดือนเพื่อที่จะ
ค่าโรงแรมเนี่ยจ่ายค่าบ้านได้อีกหลัง
เพราะว่าที่ไม่ใช่ว่าอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เช่าบ้านอยู่ล่ะเพราะบ้านที่ไปเช่านี่มันอยู่ไกลมากบางทีรถลาไม่สะดวกเดินไม่สะดวกก็ต้องเอาโรงแรมเนี่ยโรงแรมปานีโฮมเนี่ยใกล้ที่สุดแล้ว
เดินไม่สะดวก อืม
เดินประมาณเจ็ดนาทีถึง
เจ็ดนาทีถึง
อ่าบางทีผมก็ต้องกลับไปภูเก็ตไม่มีเวลามันต้องไปใช้รถ่อะไรเนี่ยมันไม่สะดวกอ่ะ
ไปทำงานใช
ไม่สะดวกที่นี่รถเช่าก็ไม่มีพังงาเนี่ย
อืม พังงาไม่มีรถเช่านะคะธุรกิจใหม่ทำได้นะคะ
เออ
รถเช่าค่ะรถเช่าสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ
<laughs> มันก็เลยกลาย
หามากเลยค่ะหาต้องการมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่บอกนะคุณผู้ชมก็ว่าเวอร์ทำไมไม่ยอมนอนบ้านเล็กๆก็อยู่ได้มัน
คือไม่ใช่
หากันหมดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นคือว่าเราเนี่ยเพราะว่าช่างเขาบอกว่า สิ้นเดือนที่แล้วเดือนอะไรกุมภาเสร็จใช่ไหมคะเราก็เออแค่เดือนเดียวไม่เป็นไรเราพักโรงแรมก็ได้พอสิ้นเดือนกุมภาไม่เสร็จ
อ่า เออ <laughs> อ่ามันเลื่อนมาสิบห้า
ก็เลื่อนวันที่สิบ
สิบ
มีนา
สิบมีนา
อ๋อเขาบอกเสร็จสิบมีนาแล้วก็สิบห้ามีนาถ้าสิบห้ามีนาไม่ไหวแล้วนะคะท่านผู้ชม
ไม่ใช่ เสร็จ
ไม่ไหวแล้วนะคะ
อารมณ์ช่างช่างบอกตรงเสร็จไม่เสร็จผมตายเสร็จ
ไม่ใช่ต้องตายนะ
ตกลง
กูก็ตายเหมือนกันนะคะ
ตกลงใครตายใครตายกันแน่
สองเดือนครับเดือนแรกนะเที่ยวไลท์เที่ยวคือวิ่งซื้อของพังงาภูเก็ตพังงาภูเก็ตอยู่เดือนหนึ่ง
อืม
ไปนู่นไปนี่กินไปด้วยดูไปด้วยของก็แบบว่า เออ ก็เออ พอเดือนที่สองนี่เริ่มไม่ไหวละเริ่มเริ่ม
เริ่มเครียดแล้ว
เลเวลการการเครียดเริ่มขึ้นละ
เริ่มขึ้นละ
แต่เมื่อสองวันที่แล้วคือแบบว่าเลเวลความเครียดนี่ทะลุประหลอดไปแล้วค่ะแบบแตกเลย
แตกเลย
แตกเลยเพราะว่าแบบ โอ้โหไม่ไหวอ่ะ
น้ำตาไหลน้ำตาไหล
น้ำตาไหลสะอึกสะอื้น
น้ำตาไหลสะอื้นเลยเกินเป็นที่มาว่าหรือทุบทิ้งชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะครับบ้านหลังนี้
ยิ่งกว่าละครอีกนะจะบอกให้อย่า
ใคร
บอกให้อย่าไปทำอย่าริทำเด็ดขาดเลย
ใครไม่รู้ อย่า ใครไม่รู้เนี่ยไม่เข้าใจเนี่ยโอ้โหมันจะมี pressure เข้ามากดดันมาก
อืม
ใครที่เข้ามาในระหว่างนั้นนะที่ไม่ถูกเรื่องถูกราวใครที่โทรเข้ามาแล้วไม่เข้าใจนะมานู่นนี่นั่นปี๊ดแตกเลย
ปีแตกเลยเพราะว่าแบบว่ามันอยู่ในช่วงเวลาที่เรากำลังแบบ
ไม่ได้แล้ว กดดัน
กดดันอย่างมากแล้วใครที่เข้ามาทะลุกลางป้องตรงที่เรากำลังนั่นนี่แบบว่ามันก็ขอโทษนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้นั่นแต่มันกดดันมากทำงานบ้านสร้างบ้านนี่กดดันจริงๆเวลา
มันกดดันเรื่องเวลาซึ่งเราจะต้องเดินทางกลับอังกฤษในวันที่เก้านี้แล้วแล้วถ้าบ้านไม่เสร็จ
ถูกต้อง และนี่นะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เอาไม่เสร็จเนี่ยอย่างน้อยที่สุดห้องนี้ต้องเสร็จก่อนหนึ่งห้อง
ห้องน้ำแม่หนึ่งห้องน้ำแม่จะต้องเสร็จเพราะตอนนี้ยังเหลืออีกเวลาอีกไม่เท่าไหร่เยอะห้องน้ำแม่ห้องน้ำสองห้องยังไม่เสร็จนะคะไฟยังไม่เสร็จอีกไม่กี่วันนี้แหละหลังคาต้องขึ้นฉนวนใยแก้วป้องกันความร้อนท่อน้ำดีท่อน้ำซิงค์ถังส้วมถังเซ็ต
เยอะเลย แก้วกันความร้อน โอ้โอ้สารพัดสารพัด
ทุกอย่าง ทุกอย่างต้องมาเซ็ตใหม่ท่อเดินท่อเราต้องมาหาองศาใหม่ต้องมาทำใหม่แล้วก็อะไรอ่ะเสา ไม่ได้ระดับหลังบ้านก็คือว่าเออเราเข้าใจว่าช่างเขาต้องการ save cost นะ เขาก็เขาก็ใช้คือมันใช้ได้มันก็มันมันก็ใช้ผนังเดิมมันก็ใช้ได้ก็ใช้ไปคือเราก็โอเคถ้าเขาคิดว่าโอเคใช่ไหม
ผนังเดิม อืม
เราก็ไม่ถึงกับซีเรียสมากแต่พอตอนหลังเนี่ยปัญหาคือว่า มันไม่ระดับมันไม่เท่ากัน
มาทำซิงค์ก็มีปัญหา
พื้น มันมีปัญหาซิงค์ในครัวก็มีปัญหา
มีปัญหามันคือถ้าเริ่มต้นไม่ดีเนี่ยมันจะเหมือนติดกระดุมเม็ดแรก
มันไปหมดเลยใช่ถูกต้อง
เม็ดแรกผิด
เสาเสาอะไรมันก็เอียงโอ้แล้วก็เสาเวลาเจาะหน้าต่าง
โอ้ โอ้โหแม่เจ้า
ช่างก็วัดตรงนี้เท่านี้ตรงนี้ห่างอีกนิ้วหนึ่งเท่านี้
โอ้ไม่ได้ระดับไม่ได้ขนาด
ทางเดินบ้านอย่างเงี้ยข้างหน้าเพราะว่าบ้านมันเป็นทรงมันเป็นสองหลังมาชนกันผนังมันก็จะไม่เท่ากันทีนี้เวลาทางเดินตรงกลางบ้านอย่างเงี้ย มันก็ตรงนี้มันร้อยแปดสิบอันนี้ร้อยเก้าสิบร้อยแปดสิบเก้าอันนี้ร้อยเก้าสิบเอ็ดอะไรประมาณแบบนี้คือมันมันเป็นทรงแบบเนี้ย
อ่าผิดผิดหมด
ทรงไม่ใช่อย่างนี้มันเป็นทรงแบบอย่างเงี้ยมันบีบเข้ามาอย่างเงี้ย
อ่าไอ้นี้ไอ้นี้พอจะเป็นอุทาหรณ์บอกบอกได้ไหมว่าคำพังเพยของคนไทยที่บอกว่าคบเด็กสร้างบ้าน
คบเด็กสร้างบ้าน
สร้างบ้านผิดคิดจนตัวตายไอ้นี้เรื่องจริงท่านผู้ชมครับต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นการสร้างบ้านเนี่ยต้องวางแผนให้ดีต้องคุยกันให้เรียบร้อยต้องมี
คิดจนตัวตาย เรื่องจริง floor plan
floor plan
green print มีทุกอย่าง
ปีนเอาโอ้เรื่องใหญ่
ตอนสุดท้ายแล้วเราก็มาเจอทีมที่ดีๆก็ช่วยเราได้เยอะเพราะว่าเนี่ยอย่างสั่งอย่างติดกระจกอย่างเงี้ยกระจกกระจกอย่างเงี้ย
ได้น้องดี
จริงๆแล้วน้องช่างกระจกดีค่ะน้องน้อยช่างกับน้องน้อยช่างกระจกดีค่ะราคากันเองทีละพลเออ
อ่าชื่ออะไรนะชื่อน้อง น้องน้อยอ่าธีระพล อยู่อยู่แถวไหนนะอยู่แถวทุ่งมะพร้าว
ราคาไม่แพง เอ่อทุ่งมะพร้าวโอเค
อ่านี่คนนี้ดีคนนี้ใช้ได้นะ
คนนี้ดีเลย
ใช้ได้ใช้ได้คนนี้ใช้ได้งานดี
ทำงานดีให้ความรับผิดชอบไม่ไม่โกงขนาดว่า
ไม่โกง
ไม่ได้เงินเงินอะไรเนี่ยเขาก็ยังต้องมาคุยกันทีหลังได้อะไรประมาณแบบเนี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็มีมีหลังจากนี้นะเขาก็เขาก็ไม่ได้แนะนำว่าเราจะต้องติดบัว แต่ว่าก็มีคนมีเพื่อนเพื่อนในทีมในในเพื่อนเพื่อนที่มาช่วยกันก็บอกเอ๊ะมันต้องติดบัวไหมขอบบัวคือมันติดกระจกแล้วมันต้องติดบัว
อืม อ่าอ่าอ่า
นี่ก็มีเพื่อนมาติดบัวให้สมัยเรียนด้วยกัน <laughs> เพิ่งจะมาเจอ
เขาบอกว่าสร้างบ้านนะนะถ้าไม่มีแบบ
อืม
ถ้าไม่มีแปลนนะต้องมีบุญ
ต้องมีบุญ
ใช่เพราะบ้านบ้านมันจะไม่จบ
มันจะไม่จบ
การสร้างบ้านเนี่ยถ้าแบบไม่มีแบบไม่มีแปลนนะต้องมีบุญด้วยแล้วถึงจะจบ
ของญาตินะญาติไม่ไกลจากตรงนี้นะ สองปี
<laughs> สองปี
สร้างบ้านไม่มีแปลนสองปี
สองปีครับบอกว่าเขาบอกว่าทำใจให้ทำใจ
ใช้เวลาสองปีต้องทำใจ
ไม่ใช่ทำเรื่องเล็กก็เป็นเรื่องใหญ่นะมันคือเรื่องใหญ่อยู่แล้วบ้านเนี้ย
มันคือเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่แล้วเราก็ต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ตั้งแต่เริ่มต้น
เบ็ดเสร็จไปแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จไปแล้วเนี่ยประมาณล้านกว่าๆ
อ่ามาแล้ว ล้านกว่ากว่า
บ้านล้านกว่านี่มันก็จำเป็นจะต้องมีแบบแปลนที่ดีเนาะ
อืมใช่ต้องต้อง มีอีกเรื่องหนึ่งที่คาใจมากที่สุดคือเรื่องรั้วรั้วบ้านเนี่ยยังไง
รั้วบ้านนี่เหรอคือคือเราแยกจ่ายนะเพราะว่าค่าบ้านค่าหลังคาค่าบ้านรับเหมาแปดแสนกว่าแล้วก็ค่ารั้วเนี่ยมันอีกแสนกว่าซึ่งซึ่งเนี่ยตอนนี้รั้วมันอยู่แต่ว่ารั้วมันจ่ายไปแล้วแต่รั้วมันยังไม่มี
อืม อ้าวทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
<laughs> ก็นี่ก็มีช่างดิเลกมาเจาะมาต่อบัวให้เนี่ยมีอุปกรณ์แต่ไม่มีรั้วเนี่ย
เวรกรรมแล้วเขารับค่ารั้วไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ก็ขึ้นแล้วนี่รั้วขึ้นแล้วนี่
ไม่เขาก็คิดรวมเป็น
เป็น
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเข้าใจไหม
เอ่อเมื่อตอนนั้นเนี่ยคือคุยกันว่ารั้วเนี่ยเราแยกออกไปต่างหากเป็นงานเป็นงานจ็อบแยกออกไปแล้วก็ไปเอาเงินของหม่อมแม่
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่
นี่พอหม่อมแม่จ่ายไปปุ๊บ
อืม
เขาก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาผสมกับนี้แล้วก็ซื้อวัสดุนู่นนี่นั่นอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ
อ่าเวรกรรม
คือคือตอนแรกชัดเจนว่าเออรั้วเนี่ยคือส่วนนั้นของแม่จัดการไปใช่ไหมแต่ส่วนบ้านเนี่ยเราเราเป็นคนดูแลตรงนี้ใช่ไหมแต่ budget ของเราคือตรงนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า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  อืม
แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาบริหารในส่วนของเขายังไงเราไม่สามารถที่จะไปยุ่งเกี่ยวเขาได้ใช่ไหม
อืม
อันนั้นมันเป็นหน้าที่ของเขาใช่ไหม
ตอนนี้เท่าที่ดูก็คือสร้างเสาขึ้นมาแล้วก็มี
มีมีเสามีคานมีโครงแล้วแต่เรา
มีโครง แต่ว่าขาด รั้วที่จะมาแปะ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 
ไม้ ขาด ต้องชัดเจนนะคะจะทำอะไรนะคะตอนนี้อืมอืม
โอเค ดังนั้นก็ว่ากันไปนะ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็คงจะเป็นอุทาหรณ์อย่างดีให้กับท่านผู้ชมที่คิดจะสร้างบ้านนะครับก็เราก็ขอฝากไว้แล้วก็อยากจะบอกว่าสร้างบ้านเนี่ยคิดให้ดีๆให้รอบคอบนะครับ
ถูกต้องแล้วก็ถ้าต้องการช่างหรือต้องการช่างกระเบื้องช่างไฟช่างฉาบช่างอะไรเรามีแล้วค่ะเราแนะนำให้ได้ก็เดี๋ยวให้
แนะนำได้วันนี้เราสองคนก็คงจะต้อง
สวัสดีค่ะขอให้ทุกัคนมีความสุขนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีคร บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ